นั่นตัวดำนี่ลูกตัวขาว
ครับผมสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ วันนี้จะเป็นชุดวัวตัวเมียนะครับวัวตัวเมียคู่แม่ลูกสวยๆอันนี้ของลุงอวด
นี่ตัวดำ
แม่ขาวลูกดำ
ลูกดำ
เท่าไหร่ครับ
38,500ราคาร้องต่อได้
ลูก ตัวผู้
ลูกตัวผู้จะ
ลูกประมาณตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สอง
ลูกตัวประมาณตัวที่2ครับ สูงเมตร 35โดยประมาณนะครับ
นี่ตัวนี้แต่ตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้ออกลูก
อ๋อลูกใหม่ลูกใหม่
มาไหมห่วง ลูกแรกเลยลูกตัวนี้
ครับ ลูกตัวสีขาวเท่าไหร่ครับ
ละ จ้าเท่ากัน 38,500
ครับผม นี่แม่นี้น่าสนใจนะแม่สดๆลูกออกลูกใหม่ๆเลย
ลูกตัวเมียด้วย ตัวใหญ่ลูกตัวโตนี่ลูกตัวนี้ 42,500
นี่แม่สด นี่ ตัวโตเป็นตัวผู้
จ้า
แม่เป็นตัวนี้ ใช่ไหมครับโอ้โห
จ้าจ้า
42,500 ประมาณนี้นะครับ 42,500 แล้วก็แม่เล่
<laughs> จ้า แม่ นนก็เท่ากัน 42,500
ครับผมแม่ชาโรเล่ครับลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ เดี๋ยวใจเย็น นี่น่าสนใจแม่นี้ครับ
แม่นี่รักลูกมากๆ
ลูกสวย
<laughs> กว่าจะเข้าใกล้ลูกอย่างเดียว
30,000 <laughs> เท่าไหร่นะครับ
38,500 เอง
ครับผมราคาร้องอยู่ครับนี่สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ
จ้า
เดี๋ยวขอดูลูกชาโรเล่หน่อยครับ
ไปออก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 
ไหลมาได้ไหม แม่ชาโรเล่ลูกชาโรเล่ตัวเมีย
อันนี้เข้ามาใกล้ๆเลยได้แม่นี้มัดไว้
ครับครับครับ อ๋อแม่นี้มัดไว้นะครับ
จ้า
แม่นี้ 42,000 ราคาร้องครับ นี่ดูเอาครับพี่ ดูครับพี่น้องดู
โน่นแม่โน้นแม่นี้ไม่ต้องถ่ายครับ แม่นี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อย
ครับ
แม่โน้นงัวสาวลูกแรกของนั้นลูกตัวเมีย
ครับ เท่าไหร่ครับ
30,500ราคาร้อง
30,000 กับ 500ถูกๆครับใครสนใจมาดูเลยนะครับ
จ้า
นี่ 30,500 ครับ นี่ 42,000 สวยๆครับมาดูคอกลุงอวดนะครับ คอกของลุงอำนวยครับชุดนี้เป็นตัวเมียครับเอานี่เลยก่อนเลยนี่เป็นแม่ลูกครับ
ครับผม ครับ เป็นลูก เป็นไทยใหญ่ครับผู้นี้
ครับผม ลูกตัวผู้หรือตัวเมียในห้อย
นี่ ลูกเพศเมียครับ
กินนมอยู่นี่นะครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาตั้งบอกไว้ 31,500 ครับ
สูงเมตร 30ครับ
ใช่ครับ มีเชื้อครับ มีสดี
31,500 มีสะดือมีเชื้อเป็นไทยใหญ่ครับ
นี่ครับ เป็นไทยใหญ่ครับ
คู่แม่ลูกคู่ที่1ครับผม
ครับ อันนี้
แล้วก็อะไรครับ
อีกนี่ครับ อันนี้ขายแล้วนะครับ
อันไหน
นี่ครับ
แม่นี้ลูกตัวไหน
นี่ขายแล้วแม่นี่ลูกตัวนู้นครับ ตัวผอม
ลูกตัวเล็กสีแดงขายแล้วเท่าไหร่ครับ
อ๋ออันนี้ครับที่ขายแล้ว
ไหน
นี่ครับ
แม่เนี้ยก็ลูกตัวไหน
ลูกตัวหน้าจุดครับ
ตัวหน้าจุดเท่าไหร่
22,000ครับ
ครับผมลูกตัวเมียสวยๆ
นครสวรรค์
22,000
เห็นว่าซื้อไปหลายคู่แล้วครับลูกค้าคนเนี้ย
ครับผมลูกค้าเก่าเจ้าประจำ
ลูกค้าเก่าครับ
22,000 ครับได้วัวสวยไปนี่โครงสร้างดีเหลือเกิน
ใช่ครับ ครับ
ขายแล้วนะครับ
ขายแล้วครับ
แล้วก็อันนี้ครับ
17,000ครับ
ลูกตัวไหนครับ
เพศเมียครับนี่
ลูกตัวเล็กตัวเมียนี้
ใช่
17,000
ครับราคา
ก็สมราคาครับผมลูกประมาณตัวที่เท่าไหร่
ครับ ราคาร้องอยู่ครับ ลูกก็ตัวที่2นี่ครับ
ครับราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
แล้วนี่แม่มันตัวไหนครับ
ตัวขาวนะครับ
ไปไล่ไปดูแม่ครับพี่น้องดู
ติดเล่ครับนี่ ติด สะดือดีนะครับประชุดนี้
แม่ขาวลูกขาวครับเท่าไหร่ครับ
24,000ครับ
ราคาร้อง
ใช่ครับ
นี่
นี่ครับคาร้องครับ
เอาอยู่บนก่อนไว้บนก่อนอย่าเพิ่งลงไป
ให้เขาดู
24,000ครับลูก
ลูกสวยครับตัวนี้
ตัวเมียสวยๆครับมีสะดือดีเชื้อดีครับ
ลูกประมาณตัวที่3นะครับตัวนี้
ครับไปพัฒนาสายพันธุ์กันได้
ครับ
ครับโตๆแล้วก็เอาบาร์มันเลือดสูงๆใส่ไป
เอาพ่อแดงใส่เลยครับแนะนำ
ครับ
ลูกจะออกมาแดง
ครับผม
สวยเลย
ดูครับคู่แม่ลูกครับสวยๆสดๆอยู่ที่นี่นะครับ
นี่ครับ
ไปกันต่อครับในห้อย
ครับผม
อันนี้อะไร
นี่แม่ลูก ลูกตัวแรก ไปนู่นก่อนไป
ไปทางไหนดี เอาบอกราคาไหลขึ้นบนเลยไหม
เดี๋ยว อันนี้3ตัวครับขายแล้วเนี่ย
วัวนางนี่นะตัวนี้เหรอ
1 ครับ
1นี่นะ
2นี่ครับแม่ตัวหนึ่งครับ
2 ครับ3ตัวละเท่าไหร่ครับในห้อย
ครับ ตัวละ 10,000 ครับ
11,000ครับไปไหนครับ
ไปนี่ครับท่าฉนวน
ไปท่าฉนวน
นายกครับนายก
สุโขทัย
สุโขทัยครับนายกซื้อไป รุ่นนี้
ตัวละ 11,000
ครับ
33,000ขายแล้ว
ขายครับ
เนาะอันนี้
อันนี้ครับ
ใช่ไหม แม่ลูกนะ
แม่ลูกเพศเมียครับ
ครับ
16,500
ครับผมราคาร้องอยู่
ร้องอยู่ครับ
ต่อรองได้ด้วย
ต่อได้เลยครับ 15,500 ขายได้เลยครับเนี่ย
<laughs> แล้วแม่เนี่ย
แม่นี้ 23,500 ครับ
ครับผมลูกตัวเมีย
นี่เพศเมียครับ
ครับไปแล้วอันเนี้ย
นี่ก็เพศเมียครับ
ครับนี่แม่นะครับนี่ลูก
23,500 ครับ
ราคาเดียวกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
ครับราคาเดียวกันเลย
ไหนอีกครับ
ไปลูกไป นี่ครับไอตัวนี้
ลูกเล็กสุด
ลูกเล็กครับ
นี่ตัวผู้
ครับ
แม่มันตัวไหน
แม่มาไอตัวน้อยครับ
อันนี้ตัวผู้นะครับเดี๋ยวไล่แม่มาครับเท่าไหร่
ครับ ก็ 16,500 เหมือนกันแล้วครับ
ครับผม
หัวชุดนี้
ให้ลูกเป็นตัวผู้สวยๆนะครับแต่ยังไม่เห็นแม่ไหนแม่
ครับ เอาคู่นี้ก่อนครับคู่นี้ขายแล้ว
นี่เท่าไหร่ครับ
23,000 ครับ
ไปไหนเอ่ย
ไปอุดรครับ
ไปอุดรธานี 23,000ครับ
เจ้าของ ครับเจ้าของอยู่ต่างประเทศ
ครับโทรมาจากต่างประเทศเลยนะครับซื้อไปให้ทางบ้านเลี้ยงกัน
นี่ครับ ใช่ครับ
ครับผม อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับพี่น้องขอให้มี
ครับ
Facebook มี LINE
ครับมีลายติดต่อได้เลยครับอันนี้ติดเล่ครับนี่
โทรหากันได้นะครับ ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
27,000ครับ
ราคาร้องอยู่ 27,000 นะครับ
ใช่
ลูกตัวผู้ครับ
โครงสร้างดีครับแม่
ครับผม
อันนี้จะเป็นสายเนื้อครับนี่
อันนี้เป็นเนื้อแน่นอน เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 24,000ครับ
24,000 ราคาร้องอยู่
ครับ
ครับ
ไปดูลูกไอ้ลูกเล็กนี่
วันนี้ลมพัดแรงดีจัง
นี่ครับไอ้ลูกเล็กแม่ตัวนี้นะครับนี่
แม่ตัวนี้นะครับ
ไปแล้วครับใช่ใช่
ที่ลูกตัวผู้เล็กๆเนี่ย
ใช่ครับ
16,500 หรือ 17,500 นะใช่ไหม
16,500ครับ
16,500 ราคาร้องครับ
ใช่ครับมาดูเป็นอีกคู่ครับนี่ก็เป็นไทยใหญ่สดนะ
นี่เป็นไทยใหญ่ครับ ลูกตัวเมียครับ
ลูกแรกครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่ครับนายฮ้อย
25,500ครับ
ครับผมต่อรองได้ แม่สีขาวๆสวยๆครับ
ครับ
ไปอันนี้
นี่เป็นวัวโค้งครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
15,500ครับ
ครับผมเป็นโครงนะครับ
โค้งเข้าขุน
เป็นตัวเปล่าไม่มีลูกนะ
ครับแยกลูก
ครับผม และชุดนี้เพิ่งตกลงไปใช่ไหม
ตกลงไปเมื่อกี้ครับ
ครับมีกี่ตัวนายฮ้อย
เจ้า 28ครับแต่เขาเอา26ตัวผู้เขาไม่เอา
ครับเอาแต่ตัวเมียล้วนๆเลย
ตัวเมียล้วนครับเพราะว่า
คัดตัวเมียล้วน
เป็นสายพันธุ์
ไปที่จังหวัด
อุดรครับ
อุดรธานี
ครับ
ตกลงไปแล้วนะครับ
ตกลงแล้วครับ
นายฮ้อยก็ฉีดวัคซีนฉีดยาถ่ายพยาธิให้ด้วย
พร้อมครับฉีดให้พร้อมเลย
พร้อมยาถ่ายพยาธินะครับ
ครับผมพร้อมวัคซีน
ค่ารถต่างหากเนาะ
ครับ
ค่ารถประมาณเท่าไหร่นายฮ้อยไปอุดร
ก็น่าจะ ให้เขาออกแค่12,000นะครับน่าจะ 15,000หรือ
ครับผม
16,000เนี่ย
ครับผม
ที่เหลือเราก็ช่วยเขา
ครับผม ราคาเท่าไหร่ครับ
ขายไปตัวละ 5,500 ครับ
5,500 โตแข็งแรงแล้วเมื่อก่อนเท่าไหร่
ใช่ครับ เมื่อก่อนอยู่ที่ 6,500 ถึง 7,000 นะรุ่นนี้
นี่ครับ
<laughs> นี่ครับ
ตัวละ 5,500 ครับ ดูครับพี่น้อง
ใช่ครับ นี่ครับโซนนี้ทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวมาดูกัน
ตัวเมียล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
ตัวเมียล้วนๆครับ เขาคัดเอาแต่ตัวเมียตัวผู้ไม่เอา
ครับ ครับนี่ตัวเล็กมีตัวเดียวครับ นี่เราเป็นตัวนี้เล็กสุดมั้งเนี่ย
ตัวนี้เล็กสุดแต่ก็แข็งแรงว่องไวดี
ใช่ครับ ครับ ปลอดภัยครับแข็งแรงปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
<coughs>
ขอให้ไปอยู่มีที่อยู่ที่กินดีนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ
ใช่ครับ
โตแน่ครับ ไม่ต้องกลัวด้อง
เจ๊บอกว่า ถ้าดีก็จะซื้ออีกนะครับ
<laughs> ไปทำผลงานถ้าดีก็ซื้ออีก
ทำผลงานก่อนครับ
อ๋อมาข้างบนนี่มันโตมันแก่งมันแข็ง
โตครับ ชุดนี้โตทั้งหมดเลย
ครับผมตัวละ 5,500 นะครับ ปิดการขายแล้ว
5,500 ครับปิดการขายแล้วครับ
ครับ พร้อมเดินทาง
ครับ
ไปวันประมาณวันศุกร์นี้ใช่ไหม
ไปวันศุกร์ครับ
ครับผม ตกลงแล้วครับ ขายแล้วซื้อขายกันทางโทรศัพท์ครับ
ครับผม
ส่งรูปส่งวิดีโอให้ดู
ครับ
เรียบร้อย
ครับรับประกันตำหนิครับตาบอดตัวหนึ่งเราก็บอกเขาแล้วเขาก็เอาไปครับ
ตกลงแล้ว ครับผม ตัวไหนมีตำหนิก็บอกเขา
ครับบอกเขาเลย
แต่เขาก็เอาเนาะ
เอาครับเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แต่เขาจะเอาไปครับ
นี่ครับ 5,500 บาทครับ ชุดนี้ปิดการขายแล้วครับ
ใช่ครับ
หัวต่ำหมื่นครับผม
ครับ
แล้วก็ห้องไหน
มาดูข้องนี้ครับ เนี่ย
โอ้กินฝุ่นเนี่ย <laughs> พี่น้องทางอีสานนี่เนี่ย
กิน การกินน่าดูครับไม่ต้องกลัวหายห่วง
ถ้ามีฝุ่นนะครับเอาฝุ่นให้กินด้วยนะครับเสริม
ครับ มันจะ
นี่ประหยัดต้นทุนได้ด้วย
ครับทำให้วัวสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงครับผิวสวย
แข็งแรงดี
วัวผิวสวยนะอ้วนไวด้วยครับถ้ากินฝุ่นข้าวโพดนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้
จะเป็นวัวต่ำหมื่นครับและไม่ลูกหมื่นกว่า
ครับผมมีลูกไหมเนี่ย
ไปดู ที่ถูกที่สุดเลยวันนี้นี่
ครับ หมื่น
13,500
อ๋อลูกตัวไหน
ตัวเมียแดงครับ
ถูกสุดในวันนี้ในชุดนี้
13,500 ครับ
13,500 ลูกตัวเมียสีแดงๆนี่
ราคายังลดได้นะครับราคาเนี่ย
ต่อรองได้ด้วยนี่ครับลูกตัวเมียตัวนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ
13,500 หรือ 13,000 ถ้วน
13,500ครับ
ครับผมแล้วตัวนี้ล่ะมีแม่ไหม
ไม่มีครับอยู่ในชุดต่ำหมื่นนะเนี่ย
ต่ำหมื่นราคาเท่าไหร่ชุดนี้
มันรุ่นนี้อยู่ที่ 8,000 นะครับ
ครับผม 8,000 บาทครับโตแล้ว
โตแล้วครับ
เป็นวัวสาวเล็ก
ใช่ครับ สาวเล็ก
อันนี้ล่ะในห้อย
อันนี้อยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะไอ้ตัวแดง
ครับผม
ฉีดยาพยาธิเดี๋ยวก็เกลี้ยงนะครับแบบนี้
ครับผมขนยาวสักหน่อยแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไล่มาเลยครับไล่มาเลย
อันนี้แม่ลูกขายแล้วครับไปกับวัวเล็กเอาไว้นำฝูงเนี่ย
ไปกับ 5,500 นะ
ใช่ครับ
แม่นี้เท่าไหร่
17ครับ
ไหนลูกตัวไหน
เขาเอา ลูกตัวนี้ครับ
ลูกตัวแดงนี้อันนี้
ใช่ นี่ 8,000 ครับรุ่น 8,000 นี่ครับรุ่น 8,000 นี่ครับ
8,000 นี่รุ่น 8,000 โตนะครับโตมากๆนะอันนี้
โตครับรุ่นนี้
17,000 ไปแล้วอันนี้ก็รุ่น 8,000 แล้วมั้ง
ใช่ครับใช่นี่ใช่ครับ
อันเนี้ย 8,000 ครับ
นี่ครับ
เอาไล่ลงไปเลย
แม่ลูกคู่นี้
นี่แม่ลูก 17,000 ครับไปพร้อมกับราคา
17,000
5,500 ครับ
ใช่ครับไปพร้อมกับวัวเล็ก
ครับ
นี่ครับรุ่น 8,000 โตนะครับเดี๋ยวนี้
โตจริงโตจริง
เป็นวัวสาวแล้ว
อันเนี้ย
นี่แม่ลูกหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าครับ
นี่ครับ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ถึง8แล้วเนี่ยครับ
ครับผมไม่ถึง 8,000 นะแบบนี้นะเล็กๆลงมาเนี่ย
ใช่ไม่ถึง 8,000 มันจะรุ่นนี้
ครับ
โตนะครับน่าเลี้ยงครับ
<laughs> โตจริงครับน่าเลี้ยงจริงๆครับ
พี่น้อง FC ที่พร้อมก็น่าสนใจครับ
ครับ
ซื้อเลยครับช่วงนี้
เทียบกับปีที่แล้วนะครับลงเงินมาเยอะ
ครับ ลงมาเยอะครับถูกครับ
มีทุนมีรอนก็ซื้อเก็บเข้าไว้ครับ
ใช่ครับมี ทุนมีรอนมีที่น่าซื้อครับ
สำคัญเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับมีที่อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีอาหารอันนี้
ใช่ครับ มีที่ทาง นี้แม่ลูกครับ
แม่ตัวไหน
แม่มันน่าจะเป็นไอตัวเขาวงครับ
ครับอ๋อแม่ตัวเขาวงไปเมื่อกี้เท่าไหร่ครับในห้อย
น่าจะ 15,500 นะครับ
15,500 ครับ
ครับแบบนี้เราก็ขายแล้วนะครับ
นี่ตัวไหนขายแล้ว
ตัวนี้ครับ
อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ขายไป 9,000 ครับ
9,000 ไปที่ไหนครับ
ไปชุดเดียวกับเมื่อกี้ครับตัวละ 10,000
ครับผมอ๋อไปสุโขทัยตัวนี้
บ้านเรานี่เอง
9,000
ใช่ครับ
ผอมสักหน่อยแต่มันสูงดี
โย่งดีครับหูดำดีนะโบสติดโบส
ครับผม นี่ครับ
ครับ
สนใจก็มาดูนะครับของลุงอำนวยครับเบอร์โทรนายฮ้อย
ครับ
ครับ
0918600697นายฮ้อยนะครับ
ครับผม นายฮ้อยเบอร์นี้มีไลน์ด้วยมีไลน์ด้วยนะ
ขายทุกวันนะครับ มีไลน์ครับพร้อมไลน์
สนใจก็มาดูครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้เลยนะ
สนใจแอดมาได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เบาเบา มาดูคู่เหมือนของพี่พงษ์ครับเหมือนกันเลยนะพี่
เหมือนกันเลยครับสีดำเหมือนกัน
สีดำๆนะตัวเมียดูนะ
ครับ
อายุวัวประมาณกี่เดือนครับพี่แบบนี้
ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
นี่ 1 ปีแล้วเนาะแล้วมันจะผสมได้
ครับ
หรือยังครับ
ยังครับใกล้แล้วครับแต่ยังไม่ได้ครับ
ใกล้แล้ว อีกประมาณกี่เดือนครับถึงผสมได้เนี่ย
ประมาณสัก4-5 เดือนเราคงผสมได้แล้วครับ
ครับผม พี่น้องสังเกตคู่ดำคู่นี้นะร้องเท่าไหร่ครับพี่
35,000ครับ
35,000
ครับ
ตัวละ 17,500
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับพี่แบบนี้
สูงประมาณ125ละ120นี่แหละรุ่นนี้แหละครับ
เนาะรุ่นนี้เนาะเมตรยี่เนาะ
ครับ
นี่ครับคู่เหมือนสวยๆครับสีดำๆพี่ลองไล่ให้ผ่านหน้าหน่อยครับ30,000เท่าไหร่นะ
35,000
35,000 วัวสาวสีดำๆครับเป็นบรามันสีดำครับสนใจมาเลือกมาดูได้เลยครับคอกของพี่พงษ์ครับ พี่พงษ์พิษณุโลกโฟกัสคู่กลางนี่นะพี่น้องนะคู่ดำๆเนี่ยนะตัวผู้นั้นขายไปแล้วตัวผู้ไปเท่าไหร่พี่
ขายไป25,500ครับ
2 ตัว
สองตัว
20,000 <laughs> ตัวละหมื่นกว่านะ
ตัวละหมื่นกว่า
ตีตัวนี้เท่าไหร่อ่ะตีตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ประมาณ14,000อ่ะ
14,000ตัวนู้น 10,500อะไรเงี้ยนะ
ครับ
โอ้โหนี่หัว 14,000พี่น้อง
โตดิ
ครับผม มาถึงคอกพี่โหน่งครับมีของสวยมาอีกแล้วครับเป็นงัวอะไรครับพี่
ครับ เป็นงัวเขายกฝูงมานี่ผมแบ่งคัดซื้อเขามาครับ
ครับผม ยกฝูงยกชุดมาเลยนะ
ครับ
อันนี้เป็นวัวอะไรครับ
ตัวนี้งัวทองครับ
ท้องแน่นอน
ทองนี่มันมีพ่องัวกลัวงัวยกฝูงไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ครับผม ลูกประมาณตัวที่เท่าไหร่พี่
ประมาณตัวที่3เนี่ยเขาเพิ่ง3ป่องเองนะ
ครับผม ตัวเดียวนี่นะเท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้ลองไว้ 30,500ครับ
35,000ท้องแน่นอนครับไล่ไปแล้ว สนใจมาดูของพี่โหน่งนะครับตัวนี้ครับ
ครับ ตัวนี้หัวหนางครับ
วัวนางวัวสาว
ครับ
ผสมหรือยังพี่
ยังครับ หรือก็มันทับแล้วก็ไม่รู้นะมันมีพ่อไม่แน่ครับ
เนี่ย ไม่แน่แต่รุ่นเนี้ยมันเป็นซัดแล้วเนาะ
ครับรุ่นนี้มันก็ใกล้เป็นสัตว์จ้ะละมันก็คงได้นองกันมั่งแล้วละมันมี
ครับ ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ลองไว้ 5,000 ครับ 25,000
ครับผม เดี๋ยวคนอื่นไม่เข้าใจ 5,000 เฉยๆเดี๋ยวเขามาซื้ออีกตัวนี้
5,000 เฉยๆเดี๋ยวเขาก็เอาอีกเนาะ
25,000นะครับ
ครับ
ไลฟ์ไปเลย
นี่มันจะเป็นแม่ลูกเนี่ยโก้แม่นี้ครับ
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวเขียวทองนี่ของ
ไอ้เขียวนี้เอาเขียวนี้
นี่ทองครับ
นี่ท้องเท่าไรครับร้อง
ครับ ลองไว้25ครับ
25,000เหมือนกัน
ครับ
ใครที่สนใจอยากได้วัวไปเลี้ยงครับ
ตัวนี้ท้องออก ไม่เกินเดือนนะออกแน่ละโกเนี่ย
แน่ออกแน่ นี่ท้องแน่ออกแน่
นี่ท้องแน่นอนครับ
25,000ครับนี่
ราคาลองนะครับยังคุยได้
ครับ ต่อรองกันได้ครับ
นี่เป็นแม่ลูกครับ
แม่ท้องแก่มาเมื่อกี้ อันนี้เป็นแม่ลูก
เขียวทองแก่ครับ เดี๋ยวคาได้ก่อน
ลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้แม่ตัวนี้นะครับแม่ทองไม่กินนมกันแล้วโกลูกหัวโล้นเนี่ย
ลูกหัวโล้นนี่ แม่ท้องไหมพี่
ทองครับ
มีพ่อคุมฝูงมาเนาะ
มีครับมีครับเนี่ยแม่ท้องโตแล้วครับ
แม่ท้องโตจริงๆเนี่ย โอ้โห เท่าไหร่พี่
55,000ครับเปิดละ
ราคาร้องอยู่ 55,000
ครับ
55,000นะคู่นี้นะลูกตัวเมียนี่นะแม่ท้องแล้ว
ครับผมเนี่ยคุณเนี่ยแล้วแม่ท้องแน่นอนครับ
แม่ท้องแน่นอนครับใครสนใจรีบมาเลยครับรีบมาเลยครับเบอร์โทรพี่นง ครับ ครับ
097-947-6899 ครับ
ครับผม พี่นงผู้มีเบอร์โทรศัพท์แต่ไม่มี Facebook
ไม่มีครับ
ไม่มี <laughs> เสียใจด้วยสำหรับพี่น้องทางไกลนะถ่ายรูปถ่ายอะไรส่งให้เขาดูได้ไหม
<laughs> ส่งได้ถ่ายได้ส่งได้ครับ
ทางไลน์ให้ลูกสาวส่งให้เนาะ
ครับ
ครับผม อันนี้ 55,000นะครับนี่น่าสนใจคู่นี้ ที่แน่ๆมีท้อง3ตัวเนาะพี่เนาะ
ครับผมฝูงเดียวกันเลยเนี่ยโกที่ให้ดูเนี่ยครับวันนี้
ครับ ฝูงเดียวกันเลยเนี่ยเป็นวัวชุดเดียวกันฝูงเดียวกันเลย
แล้วตัวนี้เนี่ยงัวชุดเดียวกันเลยครับ5ตัวเนี่ย
ฝูงเดียวกันเลยครับ สวยจริงๆมาครับมาครับใครสนใจอยากได้วัวท้องไปเลี้ยงครับ
ไม่ถึงก็สวย
ท้องแน่นอนรับประกันพี่หนงรับประกัน
เอ๊ะกูต้องมัดที่ตัวของลุงเสีย
เฮ้ยแยกพี่หนู
ไม่อยาก
แยกมาเลยแยกมาเลยอยู่มันอยู่คนละฝูงกัน
เดี๋ยวมัดมันอดน้ำไม่ได้มัดได้มันมัดได้
เดี๋ยว แล้วแม่ไหนว่าที่ขายไปแล้วแม่นี้
แม่นี้ครับ
ที่ว่าจะล่อกันวันนั้นเนี่ย
ครับผม
เท่าไหร่พี่ไปเนี่ย
ขายไป 25,000 ครับโอ้
25,000ไปไหนครับ
ไปนครไทยครับ
ใครซื้อ อ๋อไปนครไทยนะขายแล้วนะตัวนี้ท้องแน่นอน
ครับผม
ที่ว่าปากเปียววันนั้นแหละ
รอมันโทรมาให้ไปขึ้นรถกันนั่นแหละครับ
ครับครับครับสนใจมาดูครับมาดูครับ เดี๋ยวโทรหาโทรนัดพี่โหน่งก่อนก็ได้นะว่าเขาขายไปหรือยังแม่นี้แม่นี้โทรมาก่อนเดี๋ยวพี่น้องมาไม่เจอไม่ได้งัวจะเสียเวลากันเนาะ
โทรหาโกก็ได้ไม่เป็นไรครับ
นี่ สวยจริง อ๋อธรรมชาติเหรออ๋อหัวโล้นธรรมชาติด้วย ตัวนางนี่ นี่น่าซื้อไหมครับ ซื้อ2ได้3ชีวิตจริงๆแหละ ซื้อ2ชีวิตได้3ชีวิตนี่ นี่ดูวัวให้ดูที่หางดูนางให้ดูที่แม่เนี่ยนะ แม่สวยจริง ถือว่าให้ลูกดีชัดเจนสวย ครับผม น่าติดใจน่าติดตามจริงๆคู่นี้
นี่ก็ต้องทองแน่นอนนะมีพ่อนะหัวนะ
ข้อของพี่วีระค้าวัวครับนี่ ปกติจะมีแต่ตัวผู้ครับวันนี้เขามีฝูงตัวเมียยกฝูงมาเลยเนาะ นี่นะครับยกฝูงมาครับ สนใจมาดูได้เลยครับมาเลือกได้เลยแม่ชาโรเล่ตัวนี้ สับประมาณเท่าไหร่พี่
แม่เสาเล่ประมาณ 35,000
35,000ราคาร้องอยู่อันนี้วัวสาวหัวโล้นตัวเมีย เท่าไหร่ครับ
18,500
18,500นะนี่ สนใจมาเลือกมาดูครับมาคุยราคากันครับ มาคัดมาดูว่าเป็นตัวไหนตัวไหนเพราะพี่วีระก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แม่ไหนลูกไหนเนาะ มาช่วยกันดูครับแต่สวยครับชุดนี้สวย แม่แดงๆนี่ก็น่าจะมีลูกนะพี่เนาะเป็นวัวฝูงเดียวกันใช่ไหม แต่ไม่รู้ลูกตัวไหน <laughs> มาช่วยพี่วีระแยกด้วย <laughs> ดูเป็นรายละเอียดดูคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆกันหัวโล้นธรรมชาตินะ นี่ครับ โอ้หัวโล้น พ่อมันสวยไหมพี่ละ พ่อมันอะ พ่อขุมฝูงสวยนะ พ่อหัวโล้นสวยครับ มาด้วยกันใช่ไหมแต่แยกไปแล้วเนาะ มีมาด้วยกันแต่แยกไปแล้ว แยกพ่อขายไปแล้วนะครับเพราะมีพ่อคุมฝูงครับ เป็นวัว ฝูงเดียวกับของพี่โหน่งเมื่อกี้นะครับ มาเลือกมาลื้อมาซื้อกันเลยครับวัวฝูงสีสวยๆสดๆนานๆจะมีมาสักครั้งนะครับวันนี้พี่วีระจัดมาแล้ว อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวดูกันนะตัวนี้ตัวหัวโล้นนี่เป็นตัวผู้หัวโล้นตัวผู้หัวโล้นชาโลเล่ ส่วนใหญ่จะเป็นหัวโล้นครับ <laughs> นี่แม่ลูกชาโลเล่ครับน่าสนใจเหมือนกัน หัวโล้นทุกตัวเลยว่ะ ลูกมันนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับวัวนางนี่ก็สวยครับนี่ ทรงก็ใช้ได้หัวโล้นดีครับ อันนี้มีลูกไหมพี่แม่ขาวแม่ใหญ่เนี่ย
มีแม่ลูกตัวนี้
มีลูกนะครับ ลูกเป็นวัวนางนี่นะอ๋อแม่ขาวลูกขาวนี่ครับนี่จับคู่ไว้แล้วนี่
40,000 กว่า
40,000 กว่าครับแบบนี้ 40,000 กว่า สนใจก็มาคุยกับพี่วีระได้ครับ มาดูก่อนนะครับ มาดูให้ชอบมาดูให้รักมาดูให้ถูกใจแล้วก็ซื้อไปครับ น่าเลี้ยงครับราคาวัวน่าเลี้ยงนะปัจจุบันนี้ สำหรับคลิปตัวเมียก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน วันนี้เป็นตัวเมียสวยๆน่าเลี้ยงครับทั้งของลุงอวดทั้งของลุงอำนวยทั้งของพี่โหน่งแล้วก็ของพี่วีระครับปิดท้ายด้วยอันนี้เลย ครับผมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ให้ด้วยนะครับ รถรับจ้างเรามีพร้อมตลอดนะครับพี่ตั้งแต่10 ล้อ 6 ล้อนะครับ4 ล้อก็มี สนใจมาเลือกมาซื้อกันละไม่มีรถก็จ้างรถไปได้ครับ